แล้วท่านจึงตอบข้าพเจ้าว่า นี่เป็นพระวจนะของพระเยโฮวาที่ให้ไว้กับเศรุบบาเบลว่า ไม่ใช่ด้วยกำลัง ไม่ใช่ด้วยฤทธานุภาพ แต่ด้วยวิญญาณของเรา พระเยโฮวาจอมทัพตรัสดังนี้แหละ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ สถานีบ้านพระพร ประจำวันที่ ยี่สิบเก้า ธันวาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ สำหรับพระพรที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้ มาจากหนังสือฤทธิเดชของพระวิญญาณในท่าน ซึ่งเขียนโดยอาจารย์นายแพทย์วรุณ เลาหะประสิทธิ์ ซึ่งหัวข้อที่เราจะแบ่งปันในวันนี้นะคะ คือ อัครทูตควรวางชีวิตให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่น คุณผู้ฟังที่รักคะ อัครทูตนั้นนะคะ มีหน้าที่ในการวางรากฐานของคริสตจักรและคนของพระเจ้า ดังนั้น อัครทูตควรจะเป็นคนที่มีความถ่อมใจ ไม่เป็นเหมือนกับตำรวจที่คอยไปจับผิดคน อัครทูตควรจะไปด้วยสติปัญญาและฤทธิเดชของพระเจ้า และเป็นคนที่เป็นตัวอย่างให้กับคนอื่นทำตาม วางชีวิตให้เป็นแบบอย่างกับคนอื่นนะคะ ในพระธรรมหนึ่งโครินธ์บทที่สิบเอ็ดข้อที่หนึ่งได้กล่าวไว้ว่า ท่านทั้งหลายก็จงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้า เหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ ดังนั้นนะคะ อัครทูตนั้นได้รับสิทธิอำนาจจากพระเจ้า และเมื่อออกไปนั้น เขาต้องเป็นตัวอย่างให้คนเห็น พระคัมภีร์ได้บอกว่า มีอัครทูตปลอมมามากมายในยุคสุดท้าย แสดงว่ามีอัครทูตจริง และมีอัครทูตปลอม เราจะต้องระวังให้ดีๆว่า เรานั้นได้ไปสังสรรค์หรือไปสมาพันธ์กับอัครทูตจริงหรืออัครทูตปลอม พระคัมภีร์เตือนไว้ชัดเจนเลยว่า มีอัครทูตปลอมเกิดขึ้นในโลกนี้ ในยุคสุดท้าย ดังนั้นนะคะ เราอย่าไปโอ้อวดว่าตัวเองเป็นอัครทูต สิ่งเหล่านี้เป็นเรื่องของพระเจ้า ถ้าพระเจ้าให้เราเป็นอัครทูต มันก็เป็นโดยปริยาย โดยเราไม่ต้องไปอ้างตัวว่า เราเป็นอัครทูตหรือเปล่า ในพระธรรมวิวรณ์บทที่สองข้อที่สองได้กล่าวไว้ว่า เรารู้จักแนวการกระทำของเจ้า รู้ความเหนื่อยยากและความอดทนของเจ้า และรู้ว่าเจ้าไม่สามารถทนต่อทุรชนได้ เจ้าได้ลองใจคนเหล่านั้นที่อวดว่าเป็นอัครทูต แต่หาได้เป็นไม่ และเจ้าก็เห็นว่าเขาเป็นคนมุสา จะมีคนจำนวนหนึ่งนะคะ ที่เข้ามาในคริสตจักร หรือเข้ามาในเมืองของท่าน ในประเทศของท่าน และก็มาอ้างตัวว่าเป็นอัครทูต แต่จริงแล้วเขาไม่ใช่ เขาไม่ได้ถูกส่งมาโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์ แต่เขาถูกส่งตัวเองมาเพื่อหาเงิน เพื่อสร้างชื่อเสียง เพื่อทำบางสิ่งบางอย่าง เพื่อประโยชน์ส่วนตัว คนที่ถูกพระเจ้าส่งมาจริงๆนั้นนะคะ เขาจะอยู่เพื่อพระเยซู และให้ชีวิตของเขานั้นเป็นประโยชน์แก่คริสตจักรของพระเจ้า โดยไม่ปรารถนาสิ่งใด ไม่ปรารถนาที่จะสร้างอาณาจักรของตัวเอง ไม่ปรารถนาเงินทองอะไรทั้งสิ้น นั่นคืออัครทูตที่แท้จริงของพระเยซูนะคะ คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ ช่วงเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกันค่ะ ข้าแต่พระเจ้าพระบิดา ลูกขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับอัครทูตที่เป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตให้กับคนของพระองค์ คนที่พระองค์ทรงส่งมาเพื่อประโยชน์ของคริสตจักร และคนของพระองค์ คนที่อยู่เพื่อทำให้ผู้อื่นจำเริญขึ้น เติบโตขึ้น และช่วยชี้แนะแนวทางในการดำเนินชีวิตที่ติดตามพระองค์ ไปจนถึงวันสุดท้ายของชีวิต คนที่เป็นอย่างองค์พระเยซูคริสต์ พระบุตรของพระองค์ และขอทรงอวยพรอัครทูตของพระองค์ในยุคนี้ ที่พวกเขาทุกคนจะเป็นแบบอย่างที่ดี เพื่อนำคนมากมายมาได้รับความรอด และเพื่อที่คนเหล่านั้นจะดำเนินชีวิตตามแบบอย่างที่ดีนี้ และเป็นตัวอย่างให้กับคนรุ่นต่อๆไป อธิษฐานร่วมกันในพระนามองค์พระเยซูคริสต์ อาเมน ขอขอบคุณท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับฟังรายการในวันนี้ หวังว่าสิ่งนี้จะเป็นพระพรสำหรับทุกท่าน สำหรับวันนี้ต้องจากลากันไปแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่ในวันถัดไป ขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ